สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ สอง กันยายนค่ะ เอ ดี พี เผยยอดจ้างงานเอกชนสหรัฐสิงหาคมบวก สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ตำแหน่ง ต่ำกว่าคาดมาก โดยกว่าครึ่งหรือ สองแสนหนึ่งพัน ตำแหน่ง มาจากภาคสันทนาการโรงแรม สะท้อนภาวะขาดแคลนคลี่คลายลงบ้าง ส่วนอีก ห้าหมื่นเก้าพัน ตำแหน่งเป็นของภาคการศึกษาสุขภาพ ขณะโรงพยาบาลบางรัฐเต็มไปด้วยผู้ป่วยโควิด และโรงเรียนเริ่มกลับมาเปิดอีกครั้ง ภาพรวมตลาดแรงงานยังเผชิญแรงกดดันจากการแพร่ระบาดของไวรัสกลายพันธุ์ค่ะ ดัชนี ไอ เอส เอ็ม ภาคผลิตสิงหาคมดีขึ้นสวนคาดการณ์ ยอดคำสั่งซื้อใหม่ปรับตัวขึ้นครั้งแรกใน สาม เดือน ตามความต้องการเติมสต็อกสินค้าคงคลังของบรรดาธุรกิจในสหรัฐ ทว่ายังคงเผชิญอุปสรรคสำคัญจากภาวะขาดแคลนวัตถุดิบและแรงงาน โดยตัวชี้วัดการจ้างงานหดตัวแต่ระดับต่ำสุดตั้งแต่พฤศจิกายน ส่งผลให้แบ็กล็อกงานผลิตไม่เสร็จพอกพูน และตอกย้ำแรงกดดันต่อตัวเลข Payrolls เดือนสิงหาคม แต่ก็พอมีสัญญาณบวกอยู่บ้างค่ะ โดยซัพพลายเออร์ส่งสินค้าได้เร็วขึ้น ราคาที่ผู้ผลิตต้องจ่ายร่วงลง สอง เดือนติดต่อกันสู่ระดับต่ำสุดใน แปด เดือน บ่งชี้ว่าเงินเฟ้อคงพีคไปแล้วจริงๆ ราคาน้ำมันทรงตัวหลัง โอเปก พลัส ประชุมโดยใช้เวลาชั่วโมงเดียว ยืนยันทยอยเพิ่มปริมาณผลิตน้ำมันดิบเดือนละ สี่แสน บาร์เรลต่อวันค่ะ ตลาดการเงินดูอื่นๆ ท่ามกลางความไม่แน่นอน ดับเบิลยู เอช โอ เผยจับตาโคโรนาไวรัสกลายพันธุ์ตัวใหม่ใช้ชื่อมิว พบครั้งแรกที่โคลัมเบีย และเจอหลังจากนั้นอีกอย่างน้อย สามสิบเก้า ประเทศ อาจมีศักยภาพสูงจนฝ่าภูมิต้านทานจากการติดเชื้อหรือฉีดวัคซีนได้ค่ะ Unknowns หรือความไม่รู้ทั้งเรื่องความสัมพันธ์ใหม่ของตัวแปรทางเศรษฐกิจ ตลอดจนเชื้อกลายพันธุ์ สามารถเข้ามารบกวนตลาดสินทรัพย์เสี่ยง ซึ่งตีปีกดีใจเกินเหตุหลังแจ็คสันโฮลการพักฐานจึงอาจเกิดได้ไม่ยาก ตอกย้ำความสำคัญของการสำรองของสภาพคล่องให้เพียงพอเพื่อรับโอกาสใหม่ๆ ส่วนตลาดหุ้นที่น่าสนใจกลับไปที่จีนค่ะ ซึ่งเลือกที่จะคุมโควิดให้ยอดติดเชื้อในประเทศเป็นศูนย์หรือใกล้ศูนย์ขณะนโยบายเศรษฐกิจก็น่าจะพ้นเฟสที่เข้มงวดสุดไปแล้วและเริ่มผ่อนคลาย หนุนตลาดหุ้นทั้ง onshore และ offshore ฟื้นตัวจากระดับต่ำ น่าสนใจซื้อทั้ง เค ที China และ เค ที A Shares ใครมีเยอะแล้วก็ถือลงทุนต่อไปได้ค่ะ แล้วกระจายเงินลงทุนไปยังสินทรัพย์อื่นๆบ้าง มาดูถึงการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ เซ็ต Index ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่จุดสี่แปด จุด ลบ ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยอ่อนตัวลงระยะสั้น หลังจากขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุดเดิมแล้วไม่ผ่าน จึงเป็นจังหวะพักตัวค่ะ ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้า ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ สามสิบสองบาทสามสิบสี่ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ด้วยเงินบาทอ่อนค่าจากช่วงเช้า ทั้งนี้ไม่ได้มีปัจจัยใดกดดันเป็นพิเศษ แต่คาดว่าเป็นการ rebound หลังจากที่ได้แข็งค่าไปในช่วงที่ผ่านมา โดยเงินบาทระหว่างวันผันผวนบ้าง เพราะมีธุรกรรมเข้ามาค่อนข้างมากค่ะ ส่วนในฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดพุ่งขึ้น ขานรับความหวังว่าเศรษฐกิจในประเทศจะกลับมาฟื้นตัว ขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในญี่ปุ่นดูเหมือนว่าได้แต่ระดับสูงสุดแล้วนิกิปิดไปที่ สองหมื่นแปดพันสี่ ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์สอง จุด บวก หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกค่ะขานรับความหวังที่ว่ารัฐบาลจีนจะใช้นโยบายผ่อนคลายทางการเงิน หลังจากดัชนีภาคการผลิตของจีนหดตัวลงเป็นครั้งแรกในรอบกว่า หนึ่ง ปี โดยหุ้นกลุ่มสินค้าผู้บริโภค กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ กลุ่มการเงิน และกลุ่มสาธารณูปโภคพุ่งขึ้นนำตลาด เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดไปที่ สามพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ จุด บวก ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบติดต่อกันเป็นวันที่ สาม เมื่อคืนนี้ค่ะ เนื่องจากนักลงทุนยังคงเทขายหุ้นกลุ่มพลังงาน อย่างไรก็ดีนะคะ NASDAQ ปิดทำนิวไฮโดยได้รับปัจจัยหนุนจากแรงซื้อหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี รวมทั้งการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะเดินหน้าใช้นโยบายผ่อนคลายการเงินต่อไป หลังตัวเลขจ้างงานของภาคเอกชนสหรัฐเพิ่มขึ้นน้อยกว่าคาดการณ์ ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นห้าพันสามร้อยสิบสองจุดห้าสาม จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันห้าร้อยยี่สิบสี่จุดศูนย์เก้า จุด บวก ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าจุดสามแปด จุด บวก ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกเมื่อคืนนี้โดยได้รับแรงหนุนจากความหวังเกี่ยวกับการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศแถบเอเชีย และนักลงทุนไม่ได้กังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นในยูโรโซน นอกจากนี้ค่ะการเปิดเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียนในยุโรปได้ช่วยหนุนตลาดด้วย ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดที่ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปดจุดหกเก้า จุด บวก หนึ่งจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดแปดสี่ จุด บวก ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ และ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบสี่จุดสองเก้า จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ หลังตัวเลขจ้างงานของภาคเอกชนสหรัฐเพิ่มขึ้นน้อยกว่าคาดการณ์ในเดือนสิงหาคม ซึ่งทำให้เกิดกระแสคาดการณ์ว่าเฟดจะเดินหน้าใช้นโยบายผ่อนคลายการเงินต่อไป สัญญาน้ำมันดิบเวสตลาดนิวยอร์กปิดขยับขึ้นเล็กน้อยเมื่อคืนนี้ค่ะ บวก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดไปที่ หกสิบแปดดอลลาร์ห้าสิบเก้าเซนต์ต่อบาร์เรล ท่ามกลางการซื้อขายที่ผันผวนหลังจากกลุ่ม โอเปก และ โอเปก พลัส บรรลุข้อตกลงปรับเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมัน สี่แสน บาร์เรลต่อวันในการประชุมเมื่อวานนี้ ส่วนฝั่งของเบรนท์เองค่ะ ลบไป ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดไปที่ เจ็ดสิบเอ็ดดอลลาร์ห้าสิบเก้าเซนต์ต่อบาร์เรล ด้วยสัญญาทองคำปรับตัวในกรอบแคบตลอดทั้งวัน เนื่องจากนักลงทุนชะลอการซื้อขายก่อนที่กระทรวงแรงงานสหรัฐจะเปิดเผยตัวเลขจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐในวันศุกร์นี้ สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคม ลบ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ปิดไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะ กับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ